อืม รส สบายดีมื้อนี้มาพบกับนิทานลาว บี เค พี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากิน ต้มตีน ตีนไก่พะโล้ว่าซั่นเด้ เนาะลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องแต่ว่าสีมันบ่งามปานใดเว้ย แหมเป็นบ่สีมันสีมันคือบ่แดงวะ คือบ่คือคือเจ้าเฮ็ดเนาะ แต่ว่ารสชาติมัน คักอยู่เนาะรสชาติมันแซ่บอยู่มาเด้อกินนำกันเด้อ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังสีมันคือบ่แดงเนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่ง อืม รสชาติมันคักอยู่เนาะแซ่บอยู่ มาเด้อมาเด้อกินนำกัน มาเด้อมาเด้อ ข้าวนำกัน อืม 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 สลัดกรอบหวานดี อืม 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 อ่า มาเด้อมาเด้อผู้ใดว่าท่านกินข้าวนะ กินข้าวนำกัน อืม ผักหลายๆ อืม อืม ซาดได้อยู่เนาะ แต่ว่าสีสันบ่ได้พี่น้อง ไข่ ไข่พะโล้ เอาคลิปนี้มานี้ก็โจ้ไว้ซ้ำนี้สก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจหลายเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิทานลาว บี เค พี Channel เด้อเนาะ ขอขอบใจหลายๆ